สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดที่ 2 มกราคม 2569 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นแนวทางนะคะสูตรหลักหน่วยล่างซึ่งเป็นสูตรเก่านะคะ งวดที่แล้วอาจารย์จะไม่ใช้หลักหน่วยล่างตัวนี้เป็นตัวฟันให้ F4 นะคะแต่ว่าเรามาลองเช็คดูนะว่าหลักหน่วยล่างสูตรเก่าของวันที่ 16 ธันวาคมนั้นนะเดี๋ยวเราลองมาตามต่อดูนะ แนวทางนะของหลักหน่วยล่างใช้แสนบวกกับหมื่นคูณที่2บวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวก10ครั้งที่1คูณ2บวกหน่วยครั้งที่1บวกร้อยครั้งที่2คูณ2 10ครั้งที่2คูณ3บวกหน่วยครั้งที่2คูณ2บวกร้อยครั้งที่4คูณ4บวก2คงที่มีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวก3ตามจริงสูตรนี้มันจะเป็นสูตรตัวเดียวนะคะ แต่งวดนี้อาจารย์จะปรับเป็นบวก3แล้วให้ FC ดูตัวเลข มันน่าสนใจนะอาจารย์ก็เลยลองคำนวณให้ชมเผื่อสูตรนี้มันเดินนะคะก็เราก็มาตามต่อในงวดวันที่16 มกราคมเนาะ16 เป็นวันครูจะเลื่อนอีกเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันอันเนี้ยคร่าวๆก็คืองวดต่อไปแหละ นี้เรามาดูแนวทางของการย้อนไปงวดหนึ่งนะคะเราจะใช้392กับ06คำนวณเพื่อให้ออก91แบบนี้เลย อาจารย์ดูซ้ายมือให้ ตัวแรกเลยนะคะคือแสนห้าหมื่นศูนย์คูณ2ได้0หน่วยบน2หน่วยล่างเลข6 10ครั้งที่1เลข4 2เป็น8หน่วยครั้งที่1เลข3ร้อยครั้งที่2 0คูณ2ได้0 10ครั้งที่2 1คูณ3ได้3หน่วยครั้งที่2 7 2 14ร้อยครั้งที่4ก็7 4เป็น28แล้วก็2คงที่ ตามแค่นี้มีแค่นี้นะคะที่นำมาบวกกัน เราจะบวกเลยนะ5 0 2ก็เป็น7 7กับ6เป็น13 3กับ8ก็เป็น11 1กับ3เป็น4 4กับ3เป็น อ้าวอาจารย์งงเลยเนาะเอาใหม่นะคะท่านผู้ชม5 0 2เป็น7 7กับ3เป็น10 6กับ8เป็น14 4กับ3เป็น7กับ4เป็น11นะ ได้เลข1เลยนะคะได้เลข1เขียนไว้ก่อนเลข1เพราะว่า8กับ2นี่มันเป็น10หมดไปอ่ะได้1นะบวก3เป็น4ทำแบบนี้ทุกงวดนะคะออกมาที่91งวดที่2ก็ลองแกะสูตรดูเองนะคะอาจารย์แกะมาใน คัดลอกมาจากสมุดเล่มเก่าก็ได้ตัวนี้เลยนะ6บวก3เป็น9ออก2 6มันจะเป็นตัวแรกนี่แหละมันได้6นี่แหละ ต่อไปนะฮะงวดที่3บวกมาแล้วมาได้ที่เลข0ออก50แล้วก็งวดที่4บวกมาได้ที่เลข3ออก63ตัวนี้เนาะ ตัวที่มันบวกมันมาที่เลข6ตอนนั้นไม่มีนะต่อมา งวดที่5 1กับ4ออก3 1งวดที่6 8นะคะมันบวกได้เลข8เนี่ยตัวเดียวออก5 8แต่อันนี้อาจารย์ บวกมาเพื่อปรับสูตรนะคะ งวดที่7เขาบวกมาที่เลข7ออก7 7ต่อไปงวดที่8บวกไปได้ที่เลข1นะออก6 1งวดที่9คำนวณมาได้ที่เลข7นะออกมาที่8 7จะเป็นหลักหน่วยล่างแบบตัวเดียวนะคะ ต่อไปนะงวดที่10คำนวณมาได้ที่เลข7ออก3 7ตัวเดียวนี้เดินดีระยะยาวมา10งวดแหละ ต่อไปงวดที่11เลยคำนวณมาได้ที่เลข2ออก2 2นี่ค่ะ แล้วงวดที่แล้วนะคะคำนวณมาได้ที่เลข9นะคะ F4 เลข9แล้วเลขวิ่งเราได้ที่เลข5ตามจริงมันต้องเป็น5 9ใช่ไหม ถ้าเป็นเลข5ก็แสดงว่าเอาตัวอื่นมาจับแต่ว่ามันเป็นเลข9ก็มีตัวที่น่าสนใจอยู่ตัวเดียวคือเลข5ก็จะเป็น59นะคะ59อันนี้59มันเป็นแต้ม4เนาะ แต้ม4งวดที่แล้วนะคะแต้ม4ก็มีเหมือนกันนะแต้ม4ก็มีเหมือนกันแต่ว่าในสูตรครบสูตรอะไรแบบนี้59มันจะไม่สวยนะ แล้วมันจะเป็นแนวทางของคี่ด้วย มันจะไม่แล้วในทางที่อาจารย์คำนวณได้มันจะเป็นเลขคู่นะเลขคู่เพราะฉะนั้นถ้าเป็น559มันจะไม่ได้เนาะ อาจารย์คิดว่าสูตรเนี้ยมันจะหลุดนะมันคงน่าจะหลุดแน่นอนเลย ในความคิดอาจารย์เนาะก็เลยไม่ได้ฟัน59ให้นะคะ อาจารย์ไปจัดให้เป็น52ชุดนี้ ให้ไปกับ FC เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย มันต้องบวกที่3นะ5บวก3มันถึงจะเป็น12นะ5บวกกับ3เป็น12มันออกมาที่52อาจารย์คาดการไว้นะของงวดที่แล้วโอ้โหถูกเป๊ะเลยนะท่านผู้ชมว่ามันจะต้องบวกไปเพิ่มไปแต่จะเพิ่มเท่าไหร่แค่นั้นนั่นแหละนะ ทีนี้ถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วลองมาดูตัวเลขของงวดนี้นะอาจารย์คิดว่าโอ้โหถ้ามา มีเฮเลยนะคะท่านผู้ชม2ตัวนี้เลย ก็คือถ้าเรามาแกะสูตรก่อนแสนนะ7 หมื่น 6คูณ2เป็น12หน่วยบน5 10ล่าง5หน่วยล่าง2อันนี้หน่วยบน5นะแล้วก็หน่วยล่าง2 10ครั้งที่1 3 2เป็น6หน่วยครั้งที่1เลข1หน่วยครั้งที่ร้อยครั้งที่2 1คูณ2ได้2 10ครั้งที่2 7 7 3เป็น21นะใส่เลข1ไว้ หน่วยครั้งที่2 6 2เป็น12ร้อยครั้งที่4เลข4 4 4เป็น16นะแล้วก็2คงที่แค่นี้นะนำมาบวกกัน6 8เป็น10แล้ว อันนี้2ก็1เป็น3 3ก็1เป็น4ก็6เป็น10หมดไปแล้ว5กับ2เป็น7 7เป็น9 9กับ7ก็เป็น16ได้เลข6นะ ตัวแรกได้เลข6ตัวนี้ก็สวยนะเลข6หลักหน่วยล่างนะแบบ2ตัวมีทั้งหมด4สูตรมันจะชนที่เลข6เลยนะ แต่ถ้าเราบวกที่3มันจะเป็นเลข9อ้าว9ตัวนี้ก็สวยอีกเหมือนกัน อ้าวเราได้ตัวที่หมายตาไว้สำหรับสูตรแบบนี้นะคะ2ตัวนี้ มันจะกลับมาเป็นตัวเดิมไหมคือเลข6ซึ่งสูตรอื่นๆเนี่ย มันชนที่เลข6นี่ มากกว่า4สูตรนะที่หลักหน่วยล่างชนที่เลข6แล้วหลักหน่วยล่างที่เลข9ก็มีนะคะแนวทางของ มันน่าจะเป็น890 890คนก็จะเส้น38 39แล้วก็30ใช่ไหมเพราะฉะนั้น8กับ9นี่น่าสนใจ8กับ9ถ้า9บวก3นะมันถึงจะเป็น12ถ้าบวกอีกครั้งหนึ่งนะถ้ามันจะเป็นทวีคูณไปที่3 มันก็จะเป็นเลข2ตัวนี้นะอาจารย์คำนวณได้ในแนวทางของหลักหน่วยเลยอะเลข2แบบร้อยมาลัยนะ ร้อยมาลัยมาได้ตัวเดียวเลยคือเลข2เหมือนเคยให้ FC ดูนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นหลักหน่วยจะเป็น6 3 9 2ถ้าเอา2บวก3เป็น5ไม่มีแล้วนะไม่สวยแล้วเพราะฉะนั้นมีที่น่าสนใจอาจารย์ให้ไปเลยที่6 3อันนี้เขียนเป็นปากกาให้เลยแต่ขอเป็นสีอื่น สีนี้แล้วกัน กรณีถ้าเราบวก3อีกครั้งนะ จะเป็น12ขอเป็นสี เขียวเขียวฟ้าฟ้านี่โศกโศกเขียวเขียวโศกโศกเนี่ยเอาตัวนี้ อีกเพิ่มมาอีก1ตัว มันจะเป็นถ้าเราชอบแนวทางของเลขคู่นะมันจะมี6แล้วก็2ถ้าใครชอบแนวทางหลักหน่วยที่เป็นเลขคี่ก็คือเลข9นี่ตามนี้เลย ใส่สีให้ด้วยเดี๋ยวไม่เห็น นะ รอผล แล้วหลักหน่วยมันจะมี6 9แล้วก็2นะคะ6 9แล้วก็2ตัวนี้นะเป็นหลักหน่วยโดยตรงนะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยโดยตรงแต่ว่ามันจะมีสูตรเลขวิ่งตัวเดียวก็มีนะที่เป็นเลข2เลขวิ่งตัวเดียวที่เป็นเลข7เลขวิ่งตัวเดียวที่เป็นเลข6แล้วเลขวิ่งตัวเดียวที่เป็นเลข3เห็นไหมมันจะมี2 3 6แล้วก็7ถ้า7นะคือ5กับ2บวกกันเป็น7อาจจะหายไปหรือถ้าจะมาอาจจะเป็นแนวทางของ7 2นี่ก็ได้7 2แต้ม9 3 2ก็ได้แล้วค่ะแล้วแต่ใครแต่ถ้าเราคำนึงถึงเลขวิ่งตัวเดียวซึ่งเป็นเลข3สำหรับงวดนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นเราจะมีแนวทางหน่วยล่างอีกชุดอีกตัวหนึ่ง จากอันนี้ถ้าเป็น6บวก3ไป9 9บวก3ไป12แล้วนี่แนวทางอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้เลขคู่ใช่ไหม เลข2มันจะไปชนหลักหน่วยล่างแบบร้อยมาไหลตัวนี้ก็เป็นตัวที่อาจารย์สงสัยอยู่เหมือนกันเลข2เดี๋ยวหาก่อนนะเผื่อเจอใกล้ๆที่อาจารย์คำนวณใกล้ๆมือนี่นี่จริงๆนะตรงนี้นะท่านผู้ชม อาจารย์ให้ดูแล้วนะเนี่ย มันคำนวณได้เลข2ก็ออก52งวดนี้ก็ได้เลข2นะคะมันจะเป็นอะไร02 82มันจะมี802นะหลัก10ใช่ไหม8202แต่82มันไม่ได้แต้ม02ได้แต้ม2 802ถ้า22แต้ม4ไม่ได้แต้มอย่างนี้นะ จะเป็นตัวนี้ไหม02นี่จะเป็น32ในแนวทางของตัวที่กำลังดังตอนนี้เนาะ ก็คือเลข3 39 36แล้วก็32 ถ้าใครชอบแนวทางเลข3หรือว่าใครจะเอาหลัก10ที่เป็นเลขอื่น ในโค้งสุดท้ายอาจารย์ก็จัดไปให้นะ มันจะมีอีกตัวชุดหนึ่งคือ9กับ6มาตัวหนึ่งถ้าเป็น9มา ในแนวทางของหลัก10นะก็จะเป็น99 96แล้วก็92แล้วก็ไปเช็คแต้มด้วยมันสวยไหมนะ อาจารย์เช็คมารอบด้านแล้วเนาะ อันนี้นะ3 2เป็นแต้ม5ถ้าแต้มหลุดถึงมาได้นะอันนี้แต้มไม่ได้ แต้ม9ได้แต้ม2ได้แล้วแต่คนเนาะ แต้มหลุดนะแต้มหลุดก็มาได้ ถ้าตามแต้มอยู่ก็ ไม่ค่อยสวยนะ นี่ หรือถ้าใครมีหลัก10ดีๆจะเอามาจับก็ได้ นะ ฝากช่องนิดหนึ่ง มีเวลาเหลืออาจารย์ก็มาวิเคราะห์ตัวเลขให้ชมไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม ใครชอบสูตรไหนก็นำสูตรนั้นไปใช้ใครจะตามสูตรไหนอยู่ก็ เอาสูตรนั้นไปใช้โดยเฉพาะสูตร2ตัวล่างแบบ6ชุดตรงนั้นก็น่าสนใจนะที่อาจารย์วางไปให้แล้วนะ มันก็จะมีชุดสวยๆก็39นะมันจะเป็นหลัก10 3 4กับ8 9 0คือสูตรเก่านะ จะเป็น3 4 3กับ4มาจับกับ890เนี่ย ใช่ไหม ถ้า3ที่เป็นเลขวิ่งมาก็จะเป็นตัวนี้ มาจับ38เป็น11มันได้ไม่ได้แต้ม39เป็น12ได้แต้มแล้ว30มันไม่ได้แต้มมันก็จะได้แค่ชุดนี้ก็คือชุด39เอาที่สูตรเก่าที่ตามอยู่นะฮะ แล้วบางสูตรเก่าก็เหมือนกันก็ตามอยู่มันก็จะมีแนวทางของเลข6เหมือนกัน ไม่39ก็36หรือว่าใครจะชอบแนวทางของบวกไปอีก1ตำแหน่งก็คือเลข3เดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอให้ทุกท่านได้แคปไว้ อันนี้นะ เนี่ยกรณีที่มันเป็นตัวเดียวเนี่ยเห็นไหม มันมาดีๆมันมีโอกาสหลุดได้ไงไหมมันยังต้องหลุด ข้ามไปถ้าเป็น3ตำแหน่งถ้าเป็น3ตำแหน่ง ก็ตามเนี้ย คลิปนี้ฝากนะคะ FC ไว้พิจารณาตัวเลขเนาะก็39 36นะ แล้วก็32แต่ถ้า2ตัวนี้เดินนะท่านผู้ชม มันอาจจะเป็นแต้ม9มันอาจจะเป็น72ซึ่ง ดับขาดล่างอาจจะหลุดนะกรณีดับขาดล่างหลุดมันก็มีอยู่หลายงวดอยู่ สูงขึ้นไปมันเคยหลุดนะคะท่านผู้ชมมันไม่ใช่ว่ามันจะต้องเข้าตลอดนะมันหลุดได้ แต่มันหลุดน้อยนานๆจะหลุดครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ